ก็สวัสดีทุกท่านนะผมวันนี้การอยู่กับการรีวิวทีมครับงบยาจกนะครับงบสามร้อยนะครับผม คือถ้าใครมีงบมากกว่านี้ก็คือเอาไปตีบวกครับหรือว่าอยากให้เปลี่ยนตรงนั้นตรงไหนก็บอกกันได้นะอันนี้เป็น full เอ่อ อิตาลีใช่ป่าวะอ่าฮะน่าจะเป็นอิตาลีครับ เอ่อ มันมีเนาะผมเอาไปทำเล่นผมก็เออลองเข้ามาเล่นดูแล้วมันโอเคนะ ผมว่านักเตะมันโอเคใช้ได้หรือว่าใครมีงบมากหน่อยก็คือตีบวกครับ มันก็จะดีกว่านี้นะ อันนี้คือมันใช้งบมากไม่มากครับในการทำนะถือว่าเล่นได้ดีเลยนะ แต่ตัวนี้คือแบบโหดเล่นจริงได้นะครับยกเว้นตัวเนี้ย ผมว่าถ้าใครเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนหน่อยนะผมว่ามันช้าไปหน่อยในในมุมมองผมนะที่ผมเล่นมานะ เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนครับ น้องผมเอาไปทำเล่นก็เลยลองมาเล่นดูแล้วมันเข้ามือผมเลยนะก็เลยลองใช้ยาวๆไปเลย นี่ครับ แท็กติกนักเตะประมาณนี้ ต่อไปเป็นที่ทีมครับประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปไปดูที่ เอ ไอ ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปดูในเกมกันเลยครับไปเจอกันไป อ่าตัดภาพในเกมมาเลยครับผมมาดูกัน ผมได้จอแล้วแต่ผมยังเล่นจอไม่ถนัดนะผมก็เลยขอเล่นเป็นคีย์บอร์ดอัดคลิปไปก่อนละกันนะ ขอฝึกหน่อยนะครับจอยอ่ะเดี๋ยวมาเล่นโชว์ให้ดู เล่นคลองบอมมาแต่ผมว่าทีมเนี้ยสู้ทีมไก่เดทองไม่ได้นะที่ผมทำยาจกไปผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้คลิปไก่เอ่อฟูสเปอร์อันไหนลงก่อน แต่ผมบอกแล้วว่าคลิปสเปอร์อาจจะแบบสมมติผู้เล่นใหม่จริงๆผมว่าสเปอร์น่าจะดีกว่าครับ แต่งบมันอาจจะเยอะกว่านี้นะสเปอร์ โอ้ใช่ปะว่าแล้วเอบาเป้คือ the back เอ็มบาเบ้ใจทีเดียวคือหลุดเป็นวาบอกเลย the แบกของทีมครับถ้าใครมีงบมากกว่านี้ก็คือซื้อปีเป็นเอ่อ บี โอ อี ป่ะผมไม่แน่ใจปีนั้นจะเอ้ยไม่ใช่ปี บี โอ อี มันจะมีปีหนึ่งครับที่ เอฟ พี ยี่สิบเอ็ดอ่ะผมว่ามันจะดีกว่านี้นะ อันนี้คือ เอฟ พี ไม่พอนะครับผมก็ต้องบังคับใช้ปีนี้นะ เพราะผมแบบแชร์แบบแชร์ทุกตัวให้มัน เอฟ พี พอๆกันนะครับ ประตูใครอยากใช้โยริสก็ใช้ได้นะครับพอดีผม เคยซื้อโยริสมาใช้แล้วผมว่ามันโดนยิงง่ายไปหน่อยนะ ชีวิตจริงเขาเก่งครับแต่ในเกมผมว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม เพราะผมในทีมสเปอร์ผมก็ใช้ยอริสอยู่ครับแต่เป็นปีที่ผมใช้อยู่มันมันเก่งครับ แต่ปีที่แบบต่ำกว่านั้นผมว่ามันใช้งานจริงไม่ค่อยได้อะ ก็เลยไม่อยากให้แนะนำคุณผู้ชม เท่าไหร่ มันไม่ค่อยเก่ง <laughs> จริงๆมันโดนยิงง่ายมากครับผมลองไปแล้ว โยริสนี่คือโดนยิงคือง่ายเกิน อุ้ยจ่ายผิดอืม คำบอลไว้กันครับ ขาไวอะ อุ้ยปล่อยรอดว่ะ อุ้ย โอเคครับได้อยู่ชนได้ครับ บอกเลยถ้าชนไว้ใจกองหลังฝั่งเราได้เลยครับ ชนอยู่ทุกตัวนะ โอ้เอ็มบาบู ตัวเบต้าแม่งวิ่งเร็วจริงไรจริง อือหือปัดได้อีกช็อตเต็มข้อเราจะแท้ โอ้โหอุตส่าห์ตั้งเป้าจริง ที่ประตูมึงบางทีก็เหนียวไป เอาติดบล็อกบาร์ไอ้เหี้ย ติดบล็อกเดียวกันเองเฉยเลยอ่ะ เอาเข้าใจเผื่อโอเค กูก็เผื่อเกินบางที โอ้ยมาเป๊ไม่หลุด กองหลังเรามันอาจจะเถ่าๆนะครับบอกกัน ความเร็วอาจจะแบบน้อยนะครับต้องคุมดีๆนะ แต่กองกลางเราดีครับกลางเราดีมาก บอกเลยกลางเราโคตรสุด เข้าพอร์ตวะ พอร์ตทำไมวะ เอ้าต่อเลยเว้ย ส่งเสส่งเส บอลแล้วครับบับเป้คือเดอะแบก โอเค โอ้โหวิ่งมาชาร์จเกือบโดน เอ้าโหเรากลับทันเหรอวะ โอเคเรารอเรารอหน้าประตูดีกว่าเขาเล่นสูตรหน้าประตูจริงด้วย อืม แย่หม่งไม่ได้เฉยเลย มันยังหม่งเข้าอยู่ใช่ไหมแพ็กนี้ผมเห็นเขาบอกว่าอัปเดตมามันจะหม่งยากแรกๆก็หม่งยากจริงหลังๆรู้สึกว่าหม่งง่ายจังวะ ถึงนักเตะกูมันไม่ดีว่ะ เป็นไม่ได้ที่นักเตะอาจจะแบบไม่ดีพอ โอ้โหมึงยังซีฟได้อีกเหรอประตู โอเคครับ เอ้าจ่ายไม่ถึง บอกเลยถ้าจ่ายถึงนะมึงบอกเลยมีหนาวอ่ะนะ โอเคครับ โอ้ยจ่ายไกลเกิน ยังหม่งให้ได้ครับโอเคสวยเคลียร์ก่อนเลยก็ได้ นะครับเริ่มใหม่ในครึ่งหลัง เสียโดยไม่น่าเสียลูกมุมแต่มุมนะ เสียลูกอะไรไม่เสียเสียลูกโหม่งเฉย โอ้โหก้าวเดียวเองจะถึงแล้วมาเอ็มบัปเป้ อุ้ยขาสั้นไปหน่อย โอเคครับได้ละ โอ้โหจ่ายยาวไปครับปั๊ปเป้จังหวะอุ้ยยังแย่งได้สวยปั๊ปเป้ ออกมุมมาโอเค อือหือหม่งไม่ได้มุมอย่างเขาเลยวะ โอ้โหเขาส่งบอลทันอีก โอเคครับเราสกัดได้ เป็นจังหวะน้อยๆครับเอ็มบัปเป้ เดอะแบกของทีมโอ้โหโดนสกัดอืม ปาเป้มันพลิกออกไม่ได้เมื่อกี้พลิกออกได้นะมึงตัวอะไรมีหนาวอ่ะนะ ไม่ได้หรอครับ มุมเดี่ยววารานมาดีกว่า โอ้โหบ๊อบบี้โอ้โห จังหวะสองจังหวะยิงจริงไม่เข้า บัปเป้ลูกแบกหน่อย บัปเป้แม่งปกติมันแบกยับยับเลยนะท่านนะ มารู้สึกว่าตอนนี้ยิงไม่ได้แล้วบัปเป้กู จุ๊บโอเค บัปเป้เดอะแบกตรงนี้ต้องแบกอย่างนี้บัปเป้ ไหนผมเล่นยังก็อยู่ใน ดับโกรนะครับผมอยู่ตอนนี้ถ้าจำผิดน่าจะโกสองนะดีนี้มันก็ไม่สูงมากแล้วก็ไม่ได้แบบเล่นยากมากนะครับ ทีมที่เจอเขาก็ทีมเขาก็โหดนะครับ เดี๋ยว ทีมผมว่าทีมเขาโหดมากนะทีมที่ผมเจอเนี่ยคือแบบงบน่าจะแบบสูงอยู่อะในการทำทีม ไม่ว่าเรายาจกทีมนะ ยาจก full team ผมทำซีรีส์นี้จนกว่าใครอยากให้ผมทำทีม full team อะไรบอกได้นะแต่ผมตอนแรกผมอยากทำแมนยูนะแต่แบบผมว่าแมนยูมันใช้งบเยอะมากๆอะครับ ถ้าทำตัวเก่งทุกตำแหน่งนะผมว่ามันใช้งบเยอะเกินไปแล้วมัน มันจะไม่แบบยามันจะไม่ยาจกอะ แล้วนักเตะมันก็ไม่ใช่นักเตะแมนยูไม่เก่งนะนักเตะแมนยูมันเก่งครับแต่แบบมันแพงอะครับ แล้วคือบางตัวอย่างเงี้ยมันมัน บางตัวผมว่าแบบในราคาเนี้ยเราซื้อตัวที่มันเก่งกว่านี้ได้อะ ในความคิดของผมนะ ใครอยากผมทำ full team แล้วก็แนะนำมาด้านได้ครับ จังหวะนี้แหละ โอ้โหฉลับ โอ้โห เดอะบัฟเฟ่เดอะแบกว่ะ จังหวะนี้ฉลับใช่ปะ เหมือนจะเห็นว่าฉลับ ขอดูทีมเขาหน่อยสิ ไม่ได้ส่องทีมเขาเลย แต่ผมว่าทีมเขาน่าจะโหดกว่าทีมเราอยู่นะ โอ้โห ฟันได้ขึ้นสูงนี่ น่าสวนชิบหาย คลองบอลน่ะ โดนคลองบอลน่ะ เปิดเหรอ เปิดโมงออนไลน์สี่ปะเนี่ย ชิบ ชิบ ยังไง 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 เลี้ยงหลอบเองหรือเปล่า ยังไง ยังไง ยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้า สกัดได้อีกอะไปดิครับ ไปดิครับ รออะไร โอ้ย ริเวอรี่ ตัวแย่งบอลง่ายเกิน โอเค ขายาว อุ้ย ล้ำเหรอครับ อ๋อ ขอดูทีมเขาหน่อยนะ โอ้ทีมเขาก็โหดครับ ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าโหดเลย แต่แผนมันแปลกๆไปไหนวะ เพราะแผนทีมเขามันแปลกๆไปไหนนะ จะเจอทีมที่แบบพอสูสีกันครับ เขาก็ไม่ได้แบบทีมเขาก็ไม่ได้โหดมากขนาดนั้น แต่ก็ทีมถือว่าโหดอยู่ครับ อุ้ย โอเคครับยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ บัปเป้แย่งทัน บัปเป้แย่งได้ทำไม ตั้งป้อมยิง อื้อหือ เนี่ย โอ้โห ไม่เข้า กะจะเอาอีกลูกหนึ่งนะ โอ้โห ปักบาผมไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนเรื่องคนที่ขอโค้ดไว้นะครับผม โค้ดเนี่ยมาอยู่ในคลิป Manager เพราะผมอัปเดตทีม Manager เลยนะครับ คลิป Manager เนี่ยน่าจะลงวันที่ประมาณยี่สิบ ยี่ ประมาณยี่สิบเก้า คลิป Manager จะลงยี่สิบเก้านะ ใครรอชมคลิป อ่า ทำ full team อ่า Manager ก็รอยี่สิบเก้าแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน บาย